ตลาดรถยนต์นั้นดูเหมือนว่าปีนี้จะซบเซานะคะเพราะว่าศูนย์วิจัยกสิกรไทยประเมินไว้ว่าการเติบโตของตลาดรถยนต์ปีนี้จะหดตัวลงหนักที่สุดเนี่ยอาจจะได้เห็น 10% เลยทีเดียวโดยเฉพาะในช่วงไตรมาสแรกก็คือช่วงเดือน 1 เดือน 2 และเดือน 3 ค่ะสาเหตุสำคัญก็เนื่องมาจากมีนัก ผู้บริโภคบางคนนะคะที่เขาเนี่ยซื้อรถไปแล้วในช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ ศูนย์วิจัยกสิกรไทยนะคะประเมินทิศทางตลาดรถยนต์ในปีนี้นะคะปี 2559 ว่ายังอยู่ท่ามกลางความเสี่ยงโดยอาจลดลงได้ 5-10% ด้วยกันหรือคิดเป็นจำนวนยอดขายประมาณ 720,000 ถึง 760,000 คันโดยเฉพาะในช่วงไตรมาส 1 หรือว่า 3 เดือนแรกมีโอกาสสูงทีเดียวที่จะหดตัวลงเพราะว่ามีการเร่งซื้อรถยนต์บางกลุ่มไปก่อนหน้าตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบจากการปรับขึ้นราคารถยนต์ตามการปรับอัตราภาษีสรรพสามิตรถยนต์ใหม่ที่มีผลตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมที่ผ่านมาโดยตลาดรถยนต์ในปีนี้นะคะยังอยู่ท่ามกลางปัจจัยลบสำคัญหลายประการไม่ว่าจะเป็นภัยแล้งที่น่าจะรุนแรงกว่าปีที่ผ่านมาราคาสินค้าเกษตรที่ยังคงตกต่ำต่อเนื่องโดยเฉพาะราคายางภาวะหนี้ครัวเรือนที่ยังอยู่ระดับสูงความเข้มงวดของการปล่อยสินเชื่อที่ยังคงดำเนินต่อไปรวมถึงภาคการส่งออกที่ยังมีความเสี่ยงจากภาวะเศรษฐกิจของประเทศคู่ค้าที่หดตัวลง